ไปไปไป บืนบืนไปสู่ซอยเลยไปสู่ซอยเลยไป
รู้สึก
โอ้โห ถนนกว้างมากเลยหมู่บ้าน
ตรงไหนอ่ะ
บ้านนาวีถนนกว้างมากเลย
อยู่ไหนอ่ะ
รถสิบล้อวิ่งสวนกันได้สี่คันนู้นไปขึ้นขึ้นสะพานตรงนี้
ตรงไหนอ่ะ
ขึ้นสะพานตรงนี้ลงไป
พ่อพ่อบ้านหนูไหนอ่ะ
คุณตรงไหนตรงไปเลี้ยวขวาอยู่ซอยนู้นไป ยังไม่ถึงยังไม่ถึงไปแป๊กไป บึ้นบึ้นบิดด้วยดิกดดิ ยังไม่ถึงลูกยังไม่ถึง ยังไม่ใช่ไม่ใช่ซอยบ้านเราแล้วก็มา อืมไปตรงนู้นไปตรงนู้น นู่นอีกซอยหนึ่งอีกซอยหนึ่ง ไปไปลงลงมาแล้ว ไปไป ไปเลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวาไปเลี้ยวขวาไปตรงนี้ตรงมานี้ ตรงมานี้ลูก ไป ตรงไปขึ้นสะพานไป
ดำดำ
โอเคโอเค
ดำดำเป็นสะพาน
โอ้ดำดำเป็นสะพานเดี๋ยวพ่อจับให้ไป ไปไปบึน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 มาเร็ว หนึ่งสองสาม แรงแรงแรงเลยแรงแรง อือโอ้คุณพ่อไม่ได้จับเลยโหเก่งมากๆเลย ช้าช้าช้าโอ้โห แน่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  แน่แน่เลยบิดด้วยดิบิดด้วยดิไม่ดังเลยอ่ะ บิดด้วยบิดด้วย บิดด้วยบิดด้วยแง่นแง่นยังไง บิดยังไงบิดแง่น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 ไป เดี๋ยวแอบซ้ายแอบซ้ายเดี๋ยวพี่เข้ามา แอบซ้ายแอบจราจร จราจรไป จราจรไปตรงไป บึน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  มีออกกำลังกายครับตอนเย็นครับผม